คันนี้นะครับเวฟ110i Step 3นะครับ กำลังเช็คนะครับ คือเช็คหมดนะครับ ชุด ระบบมัดไฟแผ่นชาร์จนะครับลองสับคันที่ปกติมาลองใส่ดูนะครับ แบตเตอรี่นะครับ12 โวลต์เปิดกุญแจปุ๊บ เดี๋ยวดูระบบการชาร์จนะครับ อันนี้คือยืมถังน้ำมันทั้งลูกนะครับขออีกคันหนึ่งมาลองใช้นะครับ คือ ไฟชาร์จประมาณเดินเบาอยู่ที่ประมาณ12 โวลต์หน่อยๆนะครับถ้าเร่ง ลองหน่อย ถ้าเกิดเราเร่งนี่ประมาณ 5,000 รอบนะครับ ก็ไฟอยู่ที่ประมาณ 13-15 โวลต์ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ อันนี้คือใช้ได้นะครับคือลองแล้วนะครับทุกอย่าง เดี๋ยวลองดู ถังน้ำมันอีกลูกหนึ่งนะครับ อันนี้คือปั๊มแท้นะครับ ปั๊มแท้ อันนี้คือที่ถอดจากออกจากรถนะครับเขาบอกเปลี่ยนปั๊มติ๊กมาใหม่ นะครับ เดี๋ยวคอยดูกันอันนี้จะถอดนะครับถอด ลูก ปั๊มติ๊กนะครับจากอีกคันหนึ่งที่มาเทสนะครับอันนี้ใส่ถัง น้ำมันเดิมคืนนะครับ ไฟแบตเตอรี่นะครับก่อนสตาร์ท อันนี้สตาร์ทไปแล้วนะครับ นี่ครับเดี๋ยวดูการกินกระแสนะครับของ มอเตอร์ปั๊มติ๊กนะครับ ลูกที่ติดมากับรถนะครับเขาบอกเปลี่ยนใหม่มาแล้วนะครับ อันนี้รอบเดินเบานะครับไฟกินกระแสตกเหลือเพียง11โวลต์กว่าไม่ถึง12โวลต์นะครับ ถ้าเราเร่งเครื่องขึ้นมาสักประมาณ 5,000 รอบนะครับดูซิว่าการกินกระแสจะ ขนาดไหน นะครับถึงเร่งแรงได้นะครับแรงเคลื่อนไฟก็ไม่เกิน 13 โวลต์นะครับเพราะหมายความว่าเวลาใช้งานปกตินะครับ ความเร็วรอบเนี่ย การใช้ไฟนะครับการกินกระแส มันก็จะไม่เพียงพอนะครับทำให้เกิดปัญหาว่าแบตเตอรี่ นะครับแบตเตอรี่ หมดปุ๊บรถก็จะดับนะครับ เจอแล้วครับปัญหาคือจากตัวนี้นะครับ มอเตอร์กินกระแสมากเกินไปนะครับจบข่าวนะครับเดี๋ยวทำการเปลี่ยนมอเตอร์ ของแท้ใส่นะครับจึงจะหายนะครับ อันนี้ก็ไล่เปลี่ยนนะครับชุดไฟ จานไฟ แผ่นชาร์จนะครับของอีกคันที่ปกติมาลองใส่ดูนะครับ กว่าจะเจอก็ไล่สักรอบคันเลยครับ ขอบคุณที่รับชมครับ